สนับสนุนโดย เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย คลื่นเพลงลูกทุ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่งของคนกรุงเทพ
ตั้งแต่กลับจากต่างประเทศรู้สึกว่า feedback ดี
ค่ะ
งานโชว์เข้ามาเข้ามาแล้วเยอะครับครับ
แล้วจะมีไปโชว์เมืองนอกอีกไหม
มีครับ plan ไว้ในเดือนเมษา
ไปไหนคะ
โอ้มีโอ้ยต้องห้าห้าประเทศอะโซนยุโรป
ตอนยุโรปเหมือนเดิม
ครับเยอรมันฮอลแลนด์สวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสอาจจะไปถึงอังกฤษด้วย
อ่า
ครับผม
มีการเตรียมทำโชว์พิเศษไปโชว์ที่นู่นไหม
นี่คือสิ่งที่จะต้องทำ
อ่า
เราเตรียมเพลงไทยเป็นแนวรำวงเป็นแนวชาโดสตริงหมอลำเราต้องเตรียมไปให้ครบเพราะว่าเราไม่ได้โชว์รอบเดียววันหนึ่งเราต้องโชว์ถึงสามรอบคนที่เขามาดูคอนเสิร์ตปีเตอร์เนี่ยเป็นเซตนะฮะเซตสองชั่วโมงแรกนี่เป็นเซตนี้แล้วเขาไปทำงานและอีกเซตหนึ่งมาเป็นสามเซต เซตละประมาณพันกว่าคนอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหเขาต้อนรับเราขนาดนี้เราเต็มที่มากๆเลยโชว์พิเศษของผมก็คือว่าจะให้คนไทยที่อยู่ยุโรปเนี่ยมีส่วนร่วมขึ้นมาในคอนเสิร์ตของปีเตอร์ขึ้นมาเลยไม่ใช่ว่าเห็นปีเตอร์มันอย่างเดียวเต้นข้างล่างไม่มันต้องขึ้นมาเป็นร่วมด้วยช่วยกันคือมาจอยกันครับผม